สวัสดีครับ คุณกำลังจ้างงานในประเทศไทยอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ระยะสั้นหรือการจ้างงานระยะยาว สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือสัญญาจ้างงานที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือ ขออธิบายว่าทำไมเอกสารนี้ถึงสำคัญ สัญญาจ้างงานคืออะไร มันคือเอกสารสัญญาทางกฎหมายระหว่างคุณและพนักงานของคุณ ซึ่งระบุถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ ความรับผิดชอบของแต่ละฝ่าย อัตราค่าจ้างและทุกสิ่งที่คุณทั้งสองต้องตกลงร่วมกัน นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ คุณต้องใช้เมื่อไหร่ ทุกครั้งที่คุณจ้างงาน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานระดับเริ่มต้น หรือผู้บริหารระดับสูง ตำแหน่งพาร์ทไทม์หรือฟูลไทม์ หรือแม้แต่พนักงานคนไทยหรือต่างชาติ เหมาะกับใคร นายจ้างทุกคนตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงบริษัทขนาดใหญ่ หรือใครก็ตามที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและเป็นมืออาชีพ ทำไมสัญญาจ้างงานถึงสำคัญ เพราะจะช่วยปกป้องทั้งตัวคุณและพนักงานของคุณ รวมทั้งป้องกันข้อพิพาทที่อาจทำให้คุณเสียเงินและเวลา สัญญาจ้างงานช่วยให้ทุกอย่างครอบคลุม ตำแหน่งและขอบเขตของงาน ระยะทดลองงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า วัน ถ้าต้องการ ชั่วโมงการทำงานมาตรฐาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เงินเดือนและสวัสดิการเช่นประกันสังคมค่าเบี้ยเลี้ยงและโบนัส นโยบายการลาเช่นลาพักร้อน หก วันต่อปี ลาป่วยแบบมีเงินเดือน สามสิบ วันรวมถึงเงื่อนไขการรักษาความลับ และเงื่อนไขการเลิกจ้างที่ถูกกฎหมายเช่นการกระทำผิดร้ายแรง การเลิกจ้างเนื่องจากซ้ำซ้อน เราเข้าใจว่าการร่างสัญญาจ้างงานอาจดูซับซ้อน แต่ไม่ต้องกังวล Themis Partner ช่วยคุณได้ เขียนโดยทนายผู้เชี่ยวชาญ สัญญาจ้างงานของเราปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานล่าสุด แปลอย่างมืออาชีพเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สัญญาจ้างงานของเรามาในรูปแบบ Word ง่ายต่อการแก้ไขให้เหมาะกับความต้องการของคุณ และสุดท้าย คุณจะได้รับเอกสารนี้ส่งตรงไปยังอีเมลของคุณทันทีหลังการซื้อ เกือบลืมครับ เราพร้อมช่วยเหลือคุณเสมอ ดาวน์โหลดสัญญาจ้างงานของคุณวันนี้ พร้อมรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ การสนับสนุนทางกฎหมายของเรารวมอยู่แล้ว ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย